สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการเชื่อมต่อโดยใช้โปรโตคอล S S H นะครับ คือ Secure Shell นะครับ ในอุปกรณ์ Cisco นะครับ มาลองกันเลยครับ อย่างเช่นเราจะ connect ไปยังตัวสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์ เลือกตัว สองเก้าศูนย์ นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ สองเก้าศูนย์ นะครับ เราจะเชื่อมต่อด้วย พี ซี นะครับ โปรโตคอล Secure Shell เนี่ย จะต้องเชื่อมต่อผ่านเลข ไอ พี นะครับ โปรโตคอล ที ซี พี ไอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันจะเชื่อมต่อได้แสดงว่าคอมพิวเตอร์จะต้องมีเลข ไอ พี แล้วก็ฝั่งตัวสวิตช์ก็ต้องมีเลข ไอ พี นะครับ โอเค เบื้องต้นกำหนดแบบนี้ครับ จะกำหนดให้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนาะ ทับยี่สิบสี่นะครับตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้คอมพิวเตอร์ครับเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดสิบเอ็ด ทับยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวสวิตช์เนี่ย ลากมาหน่อยตัวสวิตช์เนี่ยเนื่องจากเป็น แอล สอง นะครับ เป็นสวิตช์ แอล สอง เพราะฉะนั้นสวิตช์ แอล สอง เนี่ยเราไม่สามารถ config เลข ไอ พี ที่ interface ปกติได้นะครับ มันจะต้องทำการสร้าง interface ที่ วี แลน นะครับ show run ดูก่อน show running config นะครับนะที่ interface ไม่สามารถ config ได้นะ สมมติว่าเราจะใช้ที่จะใช้ที่ interface วี แลน หนึ่ง นะครับ อ่า interface วี แลน หนึ่ง shutdown ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ นะครับ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ อันนี้เขียนผิดนะครับ เป็นจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับโอเค ฝั่งนี้ config เลข ไอ พี เหมือนกันนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบเอ็ด subnet มาลองปิงนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ping ถึงแล้วครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้อง config ครับ อ่า ต้นนะครับ เขียน hostname ก่อนครับ hostname สวิตหนึ่งแล้วกันนะครับ สวิตหนึ่งก็ ไอ พี domain name ตั้งชื่อสำหรับภูมิสวิตภูมิน .com นะครับนะอันนี้เราสมมุติเองได้เลยนะครับ ก็ crypto key อันนี้เป็นกระบวนการสร้าง crypto key สำหรับโปรโตคอล S S H นะครับ แล้วก็ generate R S A key กำหนดเป็นเลข สี่ศูนย์เก้าหก เลยครับ สี่ศูนย์เก้าหก ให้เยอะสุดนะครับ จะได้เป็น Secure Shell Version หนึ่งจุดเก้า นะครับ หรือว่าเวอร์ชันสอง นะครับ อ่าเตือนนะครับ เรียบร้อย ลอง show run ดูก่อนนะ show running ครับ สิ่งที่เรา config ไปก็จะมีเลข ไอ พี นะครับ แล้วก็มีตัว hostname นะครับ ทีนี้ต่อไปครับ ต่อไปเวลาเราจะล็อกอินเข้ามาเนี่ย มันจะผ่านตัว Line วี ที วาย นะครับ แล้วก็ไปที่ Line วี ที วาย ศูนย์สี่ นะครับกำหนดว่า login local นะครับ enter ครับคำว่า login local เนี่ย หมายความว่าเดี๋ยวตอนที่ login เนี่ยตัวผ่านตัว Line วี ที วาย เนี่ย มันจะถาม username password ครับ local นี่หมายถึงให้ถาม username password จาก local นั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราก็ต้องสร้าง username password ไว้ในเครื่องของเราด้วยนะครับก็ username สมมติว่าภูมินนะครับ password ภูมินใช้ secret นะครับ secret secret ก็ได้นะครับ user ภูมิน secret ภูมินนะครับ enter ไป show run ดูนะดู show run อ่าเว้นยะ username ภูมินและ secret อ่า มันก็จะทำการเข้ารหัสได้นะครับ ถ้าเราเช็คว่า secret นะครับ ซึ่งตัวนี้เรา user เนี่ยเราสามารถสร้างได้มากกว่า หนึ่ง คนนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเรามี user สำหรับทำงานเนี่ยได้หลายคน เราสามารถกำหนด user และกำหนด privilege ได้นะครับ ระดับการทำงานได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างก็คือ user ภูมิน password เป็นภูมินครับเห็นว่ามันมีการเข้ารหัสให้เรียบร้อยนะครับ Y V T Y อีกอย่างคือต้องกำหนด secret ก็คือตัว enable password นะ enable enable password แต่กำหนดเป็น enable secret เหมือนกันนะ secret กำหนดเป็น Cisco แล้วกันนะครับ ดู show run ครับ จะเจอตัว enable secret enable secret นี่นะครับ ทีนี้ที่ line V T Y เมื่อกี้ลืมนิดนึงครับ เวลาเจอ ศูนย์สี่ ต้องกำหนด transport input ให้เป็น S S ด้วยครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูครับ test ไปเลือกที่ Secure Shell ตรงนี้ครับ โปรโตคอลเลือกเป็น Secure Shell ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลข ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบนะครับ username เมื่อกี้ภูมินครับ connect ครับ อ่า มันก็จะถาม password ครับ password ก็คือภูมิน enter ครับ enable Cisco โอเค ตอนนี้เราเข้ามาใน ตัวอุปกรณ์สวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำงานเหมือนกับเรา ผ่าน ตัวสาย serial ปกตินะครับ อันนี้คือมันเราเวลาสามารถรีโมทไปที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่า ขึ้นอยู่กับตัวเลข ไอ พี นะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอน ที่เราใช้ตัว username password ที่อยู่ภายในเครื่องของเราเองนะ และถ้าเกิดว่าเราต้องการ ใช้ username password จากตัว Radius ล่ะครับ สมมุติว่า อยากจะตั้ง server Radius ขึ้นมาเพื่อจะเก็บ username password ในตัว Radius นะครับ มันก็ต้องเพิ่มอันนี้ขึ้นมานะครับ จะตั้งเลข ไอ พี server มาเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุด หนึ่งจุดสิบสอง แล้วกันครับ ไปที่ Service เนี่ยครับเลือกอันนี้นะครับ เอ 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 นะครับ ก็คือ Radius นะครับ ใช้พอร์ตนี้นะครับ ทีนี้เราจะต้องทำให้สวิตช์ตัวนี้ รู้จักกับตัว Radius แล้วเราก็ ใส่ชื่อให้มันนะเป็นสวิตช์หนึ่งนะครับ Client ก็คือใส่เลข ไอ พี ของตัวสวิตช์หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ ครับ Secret คือตัว เป็น Secret ระหว่างตัว Radius Server กับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ที่จะใช้ในการ ส่งข้อมูลกันนะไม่ใช่ไม่ใช่ secret ที่กำหนดในเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็น secret ที่เป็นการเข้า แลกเปลี่ยนกันระหว่างตัว switch กับตัว server radius ตัวนี้นะครับ เช่นผมกำหนดเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับหนึ่ง แปด ตัวนะ นะครับ แล้วก็ add เข้ามาครับ นี้เรามาสร้าง user ครับ user อย่างเช่น test หนึ่ง กับ password test หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้นะ ผมสร้าง username and username ภูมินกับ password ภูมินไว้ในเครื่องนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ username password เนี่ยที่เป็น test หนึ่งกับ pass test หนึ่งเนี่ยในการเข้าไปนะมันหมายความว่าตอนที่เรา connect จากเครื่องนี้ครับไปที่ตัว switch ตัวนี้ มันจะต้องทำการถามไปที่ตัว radius server ก่อนครับว่ามี username password นี้จริงหรือไม่จึงจะสามารถ connect กับตัวนี้ได้นะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ ปุ๊บเสร็จแล้ว ต่อไปเรามากำหนดเชื่อมต่อสายก่อนนะครับ เชื่อมต่อสายปกติเลยครับ อ่าเบื้องต้นเราก็ต้องเดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ เลข ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุด หนึ่งจุดสิบสองนะครับทับยี่สิบสี่ รอแป๊บนึงฮะ ลองดูว่ามันจะ ping ถึงกันได้ไหมนะเบื้องต้นต้อง ping ถึงกันก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งโอเคลอง test ดูครับเครื่องนี้กับเครื่องนี้ ping ถึงไหมโอเค ping ถึงครับเครื่องนี้กับเครื่องนี้ต้อง ping ถึงนะครับ Success นะครับโอเคเรียบร้อย ต่อไป สิ่งที่เราจะต้องกำหนดนะครับก็คือตัว ตัว Radius Server นะก็คือเราจะต้องสั่งให้ตัวสวิตช์ตัวนี้ชี้ไปที่ตัว Radius Server ครับ ใช้คำสั่งนี้นะครับ เราต้องกำหนดตัว เอ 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 new model ขึ้นมาก่อนนะครับ Enter นะครับ พอเรากำหนดตัว เอ เอ new model ก็จะตัวเกิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เอ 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 แล้วก็ใช้ all ten all ten แต่ว่า login นะครับ แล้วก็ default group นะครับ radius เออครับ ต่อไปเราก็กำหนดตัว radius server กับ radius นะครับ แล้วก็ใส่ยุก็คือหมายถึงเราเรากำหนดตัว group radius นะก็คือใช้ชื่อว่า radius นะครับในทีนี้ก็กำหนดตัว address ครับ ก็คือใส่เลข ไอ พี เครื่อง radius server นะ ไอ พี วี โฟร์ hostname ก็ใส่เลข ไอ พี เลยครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบสอง Authent port ก็คือ หนึ่งหกสี่ห้า เป็นพอร์ตปกตินะครับ แล้วก็ใส่ key ครับ key ก็คือเมื่อกี้ที่หนึ่งแปดตัวนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็คือตัว secret key ที่เชื่อมต่อระหว่าง radius นะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราไปกำหนดที่ line วี ที วาย ศูนย์สี่ อีกรอบหนึ่งนะครับ show run นะตอนนี้ตัว line วี ที วาย ศูนย์สี่ เนี่ย เราจะต้องกำหนดให้เป็น login authent default นะเนี่ยมันก็จะเป็นถามมาจากตัว radius server นะครับ โอเค ลองดู show run ดูครับโอเค เดี๋ยวลองดูเนาะว่าจะได้ไหมครับ เดี๋ยวจะลอง test ด้วย user test หนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ ครับ user test หนึ่ง connect password test หนึ่ง user enable Cisco อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ show run โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในตัวสวิตช์เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยกำหนดให้เป็นตัวล็อกอินด้วย local นะ ถ้าล็อกอินด้วย local เนี่ยจะต้องมี username password อันนี้นะครับ แต่ว่าพอเราใส่ว่าล็อกอินด้วย authent เนี่ย การ authent ก็คือให้ไปถามหาตัว radius server นะครับหาตัว radius server เราก็ต้องกำหนดตัว radius server เหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็ลองทำกันดูนะครับ มีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถโพสต์ถามกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ